828 เมตร นี่ไม่ใช่เป็นการแข่งขันวิ่งเร็วนะคะ แต่นั่นคือความสูงของตึกระฟ้า Burj Khalifa ที่สูงถึง 150 ชั้นในดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ Burj Khalifa เป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกเท่าที่เคยสร้างมา สำหรับผู้ที่ไม่เคยเห็นโครงสร้างที่โอ่อ่าตระการตาเช่นนี้ อาจเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการถึงผลงานชิ้นเอกทางสถาปัตยกรรมนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งขนาดและความสูงของมัน แต่ถึงอย่างไรการสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบนี้ก็ไม่ได้เกินขีดจำกัดความสามารถของมนุษย์มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะคะคุณผู้ชม ดิฉันอยากให้คุณผู้ชมลองจินตนาการภาพอาคารที่มีหน้าต่างเปิดออกสู่อวกาศ ซึ่งบางทีดวงจันทร์อาจดูเหมือนใกล้กว่าห้างที่อยู่ติดกันซะอีก หรือคุณผู้ชมอาจลองจินตนาการมากขึ้นกว่านี้ โดยนึกภาพตึกราฟ้าที่มีตึกเป็นพันล้านชั้น พันล้านชั้นจริงๆนะคะคุณผู้ชม ดิฉันไม่ได้มโนเกินไป เราจะสามารถสร้างมันได้อย่างไร วันนี้เราจะนำเรื่องที่เรามโนกันเล่นๆ มาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้ดิฉันจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังทีหลัง แต่ก่อนอื่น ดิฉันอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักกับโครงสร้างขนาดยักษ์ แม้ว่ามันจะไม่มีพันล้านชั้น แต่อย่างน้อยก็จะเป็นก้าวแรกในการนำแนวคิดที่บ้าๆนี้ไปปฏิบัติ สิ่งนี้คือชิมิสุเมกะซิตี้พีระมิด ซึ่งเป็นโครงสร้างสูง 240 ชั้น กำลังได้รับการพัฒนาโดยสถาปนิกชาวญี่ปุ่น ในการออกแบบมันค่อนข้างคล้ายกับสำนักงานใหญ่แห่งอนาคตของ Tyrell Corporation จากภาพยนตร์แนวไซไฟยอดนิยมเรื่อง Blade Runner ขนาดของโครงสร้างจะใหญ่กว่าพีระมิดคีออฟถึง 14 เท่า โดยจะประกอบด้วยโครงสร้างพีระมิดขนาดเล็กกว่า 204 แห่ง แต่ละหลังจะมีพื้นที่เท่ากับโรงแรมลักชัวขนาดใหญ่ในลาสเวกัส แม้จะมีจำนวนชั้นที่มากกว่า แต่พีระมิดชิมิสุจะเตี้ยกว่าตึก Burj Khalifa เพียง 730 เมตรเท่านั้น แต่มันก็ถูกชดเชยด้วยขนาดโดยรวมที่น่าประทับใจ รวมไปถึงความสามารถในการรองรับผู้คนได้กว่า 1 ล้านคน กลับมาที่เรื่องของเราดีกว่าค่ะ สิ่งที่ผุดขึ้นมาเป็นจินตนาการอันเหลือล้ำนี้อาจดูเหมือนว่าเป็นความทะเยอทะยานที่บ้าคลั่ง แต่สถาปนิกต่างก็ใฝ่ฝันถึงสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมกำลังมีคำถามอยู่ในใจเหมือนกับดิฉันที่กำลังคิดอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะสร้างอาคารขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่กว่าพันล้านชั้นนี้ได้ แน่นอนว่าไม่มีอะไรมาขัดขวางให้เราก่ออิฐต่อกันขึ้นไปเรื่อยๆได้ แต่ยิ่งตึกสูงมากขึ้นเท่าไหร่ ผู้สร้างก็ยิ่งปวดหัวมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่เราต้องเจออย่างแรกเลยก็คือ แรงของโครงสร้างจะดันลงมาด้วยแรงกดที่มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งหนักขึ้นเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณไม่สร้างฐานรองพื้นสำหรับการรับน้ำหนักที่มากขนาดนี้ ส่วนบนก็จะใหญ่เกินไปสำหรับส่วนล่าง และมันก็จะพังทลายลง และโครงสร้างทั้งหมดจะยุบแบนถล่มลงมา จนเละเป็นแพนเค้กแน่นอนค่ะคุณผู้ชม วิลเลียมเบเกอร์ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สร้าง Burj Khalifa ได้ออกแบบและคำนวณตึกราฟ้าใหม่ที่มีความสูงถึง 8,849 เมตร ซึ่งสูงกว่า Burj Khalifa ถึง 10 เท่า ซึ่งจะต้องสร้างบนฐานประมาณ 4,100 ตารางกิโลเมตร ถ้าตึกนี้สร้างเสร็จนะคะคุณผู้ชม ความสูงระดับนี้จะถูกเรียกว่าเป็นสิ่งที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งมันจะสูงกว่ายอดเขาที่สูงที่สุดในโลกเพียง 1 เมตรเท่านั้น และแน่นอนว่านั่นคือยอดเขาเอเวอเรสต์ ซึ่งพื้นที่ที่ฐานของโครงสร้างดังกล่าวนี้ ต้องมีขนาดเท่ากับพื้นที่ของหมู่เกาะโพลินีเซียอย่างแน่นอน แต่ยังไงก็ตาม มันค่อนข้างยากมากถ้าจะเตรียมสถานที่ดังกล่าวเพื่อสร้างฐานรากขนาดใหญ่ระดับนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าพื้นที่ปกติส่วนใหญ่มักจะมีทางน้ำตัดผ่าน และบางทีอาจจะมีภูเขาหรือหุบเขาด้วย และหากเราสร้างฐานของตึกนี้ด้วยรูปแบบการสร้างปกติ เพื่อย่อระยะเวลาการก่อสร้างให้สั้นที่สุด อาคารที่ถูกสร้างขึ้นจะล้มพับรายเรียบเป็นหน้ากองเหมือนกองไพ่สามเหลี่ยมที่ทับซ้อน แต่ฐานไม่แข็งแรงอย่างแน่นอน แต่วิลเลียมเบเกอร์ก็ได้เสนอความคิดที่เป็นไปได้ทางอื่นเพิ่มเติมก็คือ การสร้างตึกราฟ้าให้อยู่รอบๆแกนกลางที่เล็กกว่า แต่ยังคงทรงพลัง ซึ่งสามารถรองรับเสาจำนวนมากได้ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนตัวอาคารให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ด้วยวิธีการนี้ฐานรากอาจจะแคบลงอย่างมาก และถ้าเราใช้วิธีการสร้างของเบเกอร์แบบนี้ แต่ยังคงพื้นที่ฐานไว้ที่ 4,100 ตารางกิโลเมตร เราจะสร้างตึกได้สูงถึง 59,000 เมตร ซึ่งจะสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ประมาณ 6 เท่า นั่นก็คือประมาณ 10,000 ชั้นนั่นเอง แต่ถึงจะมีรากฐานที่แข็งแกร่งอย่างยอดเยี่ยม การสร้างตึกราฟ้าแบบนี้ก็ยังไม่ง่ายอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ รูปร่าง หรือการคำนวณเพื่อป้องกันสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ที่ความสูงระดับนี้ ลมแรงจากพายุเฮอริเคนจะมีบ่อยครั้ง และสร้างความลำบากในการก่อสร้างเป็นอย่างมาก ลมจะพัดกระทบด้านข้างของโครงสร้างและสร้างความปั่นป่วนรุนแรงและอาจทำให้ถึงตายได้ พวกมันสามารถเขย่าอาคารไปมาระหว่างที่เกิดพายุ ทำให้เป็นอันตรายต่อโครงสร้างเป็นอย่างมาก จนอาคารอาจจะถูกพัดให้ถล่มได้ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาจากพายุ นักวิศวกรก็ได้มีการเสนอให้สร้างตึกราฟ้าในลักษณะที่เพรียวบางมากขึ้น เพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยลงจากพายุหมุน พายุเฮอริเคน และพายุทอร์นาโด ไม่ว่าจะเป็นตึกรูปทรงวงกลมและวงรี สามเหลี่ยม และแม้แต่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีมุมโค้งมน ก็เป็นทางเลือกที่ดีในการสร้างตึกราฟ้า และป้องกันอันตรายจากพายุ และจะดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าเราเลือกใช้วัสดุโลหะที่แข็งแรงและทนทานสูงเป็นพิเศษ บางทีก็อาจจะใช้อลูมิเนียมโปร่งแสงแบบใหม่ที่ล้ำสมัย ฟังที่ดิฉันได้เล่ามาก่อนหน้านี้แล้ว วิทยาศาสตร์ได้ก้าวหน้าไปไกลจริงไหมคะคุณผู้ชม ไป เราไปต่อกันเลย วัสดุแบบใหม่ที่ทันสมัยนี้แข็งแกร่งกว่าเหล็กถึง 3 เท่า และมองทะลุผ่านเข้าไปได้ หรืออาจเป็นวัสดุนาโนบางส่วนตามที่นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ออกมาว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกทำลาย แต่ถึงแม้จะแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างได้แล้ว แต่เราก็ยังต้องพบปัญหาเรื่องลิฟต์ที่ไม่มีวันจบสิ้น ลิฟต์ทั่วไปมักใช้พื้นที่มากเกินไป และในอาคารที่ถูกออกแบบอย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ แทบจะไม่มีที่ว่างเหลือเพื่อที่จะติดตั้งปล่องลิฟต์อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ทีมพัฒนาก็ได้มีการออกแบบการสร้างลิฟต์ที่มีขนาดกระทัดรัดและรวดเร็วเป็นพิเศษ ที่อาจจะช่วยประหยัดเวลาได้ ซึ่งเราเรียกว่า Catapult Elevators หรือลิฟต์หนังสติ๊ก และนอกจากนี้ยังมีแนวคิดอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีก เช่นการขึ้นและลงจากด้านนอกของอาคาร โดยใช้บอลลูนเป็นตัวขนส่งผู้คน ดิฉันไม่เชื่อจนกว่าดิฉันจะได้เห็นมันก่อนแน่ ๆ ค่ะคุณผู้ชม แต่สมมติว่าวิศวกรสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวและเอาชนะเป้าหมาย 10,000 ชั้นได้ ตอนนี้เรามาพยายามปีนให้สูงขึ้นกันอีกดีกว่าค่ะ เราจะไปกันที่ตึกระฟ้าสูง 100,000 ชั้น ถ้าเราสร้างได้จุดสุดยอดของสถาปัตยกรรมนี้จะอยู่เหนือพื้นโลกออกไปไกลแสนไกล และมันก็จะอยู่ตรงกลางของพื้นที่ทิ้งขยะขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยเศษซากจากสถานีอวกาศ ยานสำรวจ ดาวหาง และดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ในวงโคจรของโลก ตามรายงานของ NASA รายงานว่ามีดาวเทียมเหลืออยู่ประมาณ 170 ล้านดวงที่หมุนจากจุดเล็กๆ ไปจนถึงก้อนขนาดใหญ่และชิ้นส่วนของเครื่องจักรที่แตกหัก และเหนือสิ่งอื่นใด ความเร็วของวัตถุเหล่านี้จะมีความเร็วถึง 6,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเร็วที่เร็วมาก และสามารถทำความเสียหายถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งเปรียบเทียบได้กับความเร็วของกระสุนที่ยิงจากปืนไรเฟิลจู่โจมคลาชินคอฟเลยทีเดียว นักวิทยาศาสตร์ก็จะต้องพบกับอุปสรรคและจะต้องกวาดล้างเศษขยะในบริเวณใกล้เคียงอาคารให้หมด พวกเขาได้ออกแบบและทดสอบสิ่งที่เรียกว่าอุปกรณ์กำจัดเศษซาก ซึ่งเป็นฉมวกอวกาศที่ผลิตโดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงที่มีตาข่าย ซึ่งในระหว่างการทดสอบนั้น ตัวฉมวกได้จัดการรวบรวมขยะอวกาศได้ค่อนข้างดี และผู้เชี่ยวชาญจาก Surrey Space Center ได้สร้างแบบจำลองของเครื่องดูดฝุ่นแบบวงโคจร ซึ่งมีใบเรือที่สามารถดูดทำความสะอาดทั่วพื้นที่ Near Earth ได้ทั้งหมด ดังนั้นตามทฤษฎีแล้ว เราจะสามารถสร้างตึกระฟ้า super duper ultra 100,000 ชั้นของเราต่อไปโดยไม่ต้องกลัวว่าดาวเทียมจำนวนมหาศาล หรือจรวดที่หลงทางจะทำลายอาคารทั้งหมดในทันที ดังนั้นหากเราต่ออาคารที่มีความสูง 100,000 ชั้นจำนวน 100 อาคารเข้าด้วยกัน เราก็จะได้อาคารขนาดใหญ่ที่มี 10 ล้านชั้น แล้วถ้าเราสร้างอาคารขนาดมหึมาอีก 100 แห่งต่อกัน ในที่สุดเราก็จะมี Gigascraper หรืออภิมหาโคตระระฟ้าที่มีทั้งหมด 1,000 ล้านชั้น แต่แล้วก็อนิจจา ตามการคำนวณของผู้เชี่ยวชาญปรากฏว่า เรามีวัสดุและพลังงานไม่เพียงพอในโลกทั้งใบ ที่จะออกแบบแม้กระทั่งครึ่งหนึ่งของโครงสร้าง Gigascraper นี้ แต่หากเราต้องการสร้างสิ่งนี้ เราต้องการทรัพยากรจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ตามการคาดการณ์จากการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เป็นไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้ เราอาจจะสามารถสร้าง Gigascraper 1,000 ล้านชั้นได้ในศตวรรษหน้า เมื่อเวลานั้นมาถึง บางทีอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีกลุ่มดาวเทียมที่สามารถรวบรวมพลังงาน ให้เราสามารถใช้พลังงานได้มากเท่าที่ใจเราปรารถนา วัสดุก่อสร้างก็สามารถนำมาจากดาวเคราะห์หรือดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ใกล้เคียง และในที่สุด ตึกราฟ้าก็จะปรากฏขึ้นเป็นพันล้านชั้น ซึ่งไม่น่าจะเป็นเพียงอาคารหรือแม้แต่เมือง แต่อาจจะดูเหมือนโลกทั้งใบเลยทีเดียว และอาคารนี้ยังมีชั้นห่อหุ้มด้วยเปลือกที่ยืดหยุ่นได้ ซึ่งเต็มไปด้วยชั้นบรรยากาศที่ประดิษฐ์ขึ้น และส่องสว่างด้วยแสงจากดวงอาทิตย์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ภายในส่วนต่างๆด้านในนั้นสุดจึ้งสุดล้ำอนาคตมาก ผู้คนจะนั่งลิฟต์เหนือเสียง ใช้เครื่องบินในการเดินทางหรือแม้แต่ใช้ยานอวกาศ แต่ที่ชั้นบนสุดของ Gigascraper นี้จะเป็นดวงจันทร์ และถ้าหากเราไม่ระวัง สหายดวงจันทร์ของเราอาจจะชนตึกของเราก็เป็นได้ ดังนั้นเราจะต้องปกป้อง Gigascraper ของเราจากดวงจันทร์ด้วย Protection Grid หรือเราอาจจะต้องเคลื่อนย้ายดาวเทียมของเราให้ห่างจากโลกเล็กน้อยเพื่อให้อยู่ในระยะที่ปลอดภัย แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการสร้างอาคารของเราก็คือ เงินเงินเงิน ใช่ค่ะ ราคาค่าก่อสร้างที่แพงมหาศาลอาจจะใกล้เคียงกับร้อยล้านล้านเหรียญ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลจะต้องถูกนำมาใช้ในการก่อสร้าง ด้วยเงินจำนวนนี้เราสามารถให้เงินก้อนใหญ่แก่ชาวโลกแต่ละคนได้เป็นล้านเหรียญ หรือแม้กระทั่งเช่ายานอวกาศขนาดใหญ่หลายสิบลำ และคงไม่มีใครต้องการอาคารที่สูงมากๆจริงๆ หากพวกเขาต้องจ่ายค่าก่อสร้างส่วนใหญ่ด้วยเงินในกระเป๋าของตัวเอง แต่ถ้าวันหนึ่งสมมุติว่าเกิดภัยพิบัติระดับโลก ความหายนะหรือโรคระบาดทำให้ทุกคนต้องซ่อนตัวอยู่ด้วยกันในอาคารเดียวกัน มาลองดูกันว่า Gigascraper ของเราจะสามารถปกป้องมนุษยชาติทั้งหมดได้หรือไม่ ตอนนี้บนโลกของเรามีประชากรประมาณ 7,000 ล้าน6แสนคน จากการคำนวณคน 10 คนที่มีส่วนสูงและน้ำหนักเฉลี่ยใกล้เคียงกัน สามารถยืนบนพื้นที่ 1 ตารางเมตรได้ ดังนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว 28 กิโลเมตร ซึ่งมีพื้นที่เท่ากับ 784 ตารางกิโลเมตร สามารถรองรับประชากรทั้งหมดของโลกได้ ซึ่งใหญ่กว่าพื้นที่ทั้งหมดของนครนิวยอร์กเพียงเล็กน้อย ผู้เชี่ยวชาญหลายคนไม่ค่อยมั่นใจว่าจะสร้างอาคารขนาดเท่าเมืองได้ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ถ้าเราจะสร้างอาคารเพื่อปกป้องมนุษย์ทุกคน โดยยึดหลักการคำนวณดังกล่าว เราจะต้องให้ทุกคนใช้ชีวิตโดยยืนเบียดเสียดกัน โดยไม่สามารถขยับได้ เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตยังไงอย่างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้ดิฉันว่าเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม เราไม่ต้องการมีชีวิตเหมือนถูกอัดอยู่ในปลากระป๋อง หรือลิงในถังอย่างแน่นอน คนทั่วไปต้องการพื้นที่อย่างน้อย 30 ตารางเมตรเพื่ออยู่อาศัย เพื่อจะได้ใช้ชีวิตใกล้เคียงกับวิถีชีวิตตามปกติ และจะต้องใช้พื้นที่เพื่อการสื่อสารพูดคุย และต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกส่วนกลางและส่วนเสริมอื่นๆ หากสมมติว่ามีคนประมาณ 500 คนที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายบนตึกราฟ้าสมัยใหม่นี้เพียง1ชั้น จะต้องใช้มากกว่า 15 ล้านชั้น เพื่อให้พอสำหรับผู้คนทั้งหมดบนโลก แต่ถ้าเรามีพื้นที่มากถึงพันล้านชั้น เราจะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับสนามกีฬา สวนสาธารณะ ทะเลสาบ และสระน้ำเทียม พื้นที่นันทนาการ และพื้นที่อื่นๆเท่าที่เราจะนึกออกได้ หากหายนะดังกล่าวเกิดขึ้น และเราสร้าง Gigascraper ได้ทัน เราจะมีพื้นที่ว่างเพียงพอสำหรับอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวขนาดเล็กที่จะย้ายมาอยู่กับเรา และหากคุณผู้ชมต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาคารที่น่าทึ่ง และสิ่งปลูกสร้างอันน่าทึ่งแห่งอนาคต อย่าพลาดหนึ่งในวิดีโอของเรานะคะ ตอนนี้ถึงเวลาเลื่อนนิ้วเพื่อกดไลค์ให้เรา และอย่าลืมคลิกที่กระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนเกี่ยวกับตอนใหม่ด้วยนะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นอีกมากมายรออยู่ข้างหน้าเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ